ใครเคยไปวัดป่าคลองสิบเอ็ดมามั่งคะ เอ่อ ตัวผู้เล่าเนี่ยเคยไปมาครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไป มันน่าจะสองหรือสามปีมาแล้ว นึกขึ้นได้ แล้วก็ว่าได้เจอเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เอ่อ ไม่รู้ว่ามันจะแปลกสำหรับคนอื่นหรือเปล่า แต่ก็อยากเล่าให้ฟังค่ะ มันเป็นเรื่องแปลกของผู้เล่าเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สังวาลย์ชอบเล่าก็มีประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังเช่นเคยนะคะ มีเรื่องเขาเรียกสรรหามาเล่าให้ผู้ชมผู้ฟังของสังวาลย์ชอบเล่าได้รับฟังเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องที่ว่าเมื่อย้อนไปประมาณสองปีกว่ากับสามปี ช่วงนั้นลูก เอ่อ คนโตเนี่ยเขาไปเรียนต่อปอโท ทีนี้ลูกเขาทำงานด้วย เราก็สงสารเขาที่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาทำงาน แล้วเขาไปเรียนต่อปอโทในวันเสาร์อาทิตย์ ก็สงสารลูกว่าขับรถไปกลับเนี่ย ช่วง ช่วงไปไม่เท่าไหร่ แต่ช่วงกลับหลังจากที่เรียนเสร็จเนี่ย ก็สงสารว่าลูกจะเหนื่อย แล้วก็การขับรถน่ะ เราก็จะเป็นห่วงลูกว่าเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ทำอะไร เราก็ชวนพ่อเขาอะว่าขับรถไปส่งลูกกันเถอะ แล้วก็รอเขา รอเขาแล้วก็รับกลับมา ต้นเหตุของการที่ ที่เราจะไปตรง ตรงนั้น เสร็จแล้วพอ เอ่อ เรื่องของเรื่อง เอ่อ ทำอย่างเงี้ยทุกเสาร์อาทิตย์เลยที่ไปส่งลูกเข้าเรียน แล้วเราก็จะนั่งรอ แต่มันมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ารอทุก ทุกเสาร์อาทิตย์เลย เราก็นั่งจนเขาเรียนเสร็จอะ ความห่วงใยของพ่อแม่นะคะ ที่มีกับ กับลูก เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ระหว่างที่รอลูกเนี่ย เราหาแวบไปเที่ยวที่ไหนกันดีกว่า เออ สามีเนี่ยเป็นคนขับรถ เขาก็เลยพาออก แล้วก็กะว่ากลับมาค่อยช่วงเวลาที่ลูกเลิกค่อยมารับลูก ตอนนั้นวิ่งเข้าไปทางเส้นธัญญะ แล้วก็ออกไปตามคลองเรียบคลองไปเรื่อยๆ พอไปถึงช่วง เอ่อ คลองสิบเอ็ดก็เห็นป้ายเขาเขียนว่าวัดป่าคลองสิบเอ็ด ก็เลยนึกถึงข่าวแล้วก็ที่ว่ามีผู้คนเข้ามาเที่ยวชมที่วัดนี้มากมายในช่วงก่อนนู้นว่ารถถึงขนาดติดเลยแล้วผู้คนเข้าไปที่นั่นคับคั่งมาก เขาเชื่อกันว่าเป็นเหมือนคำชะโนดสอง จากที่ได้ดูข่าว ก็ได้รับฟังข่าวสารเหมือนเหมือนกันนะนะคะ จาก เอ่อ สื่อสังคม หรือไม่ก็ช่วงนั้นก็ยังดูทีวีอะไรอยู่ แต่ว่า พอไปถึงตรงนั้นแล้วก็อ้าวนั้นมาถึงนะมีป้ายก็เข้าไปลึกหรือเปล่าเนี่ย แล้วดูว่ารถรามันก็ไม่ได้เป็นอย่างตอนข่าว ก็เลยลองลองลองวิ่งเข้าไปดูซิว่าขณะนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยวิ่งเข้าไป พอวิ่งเข้าไป ก็ ก็เลยเข้าไปถึงวัดเลยนะ เขาว่าช่วงหลังๆเนี้ยจะรถวิ่งเข้าไปไม่เขาไม่วิ่งเข้าไปแล้วเขาจะให้มาจอดที่ลานแล้วก็มีรถรางพาเข้าไปมั้งคะช่วงหลังๆนี้ แต่ตอนที่เราเข้าไปตอนนั้นน่ะ ไม่ยังไม่มีรถรางนะคะ ก็วิ่งเตลิดเข้าไปจอดจนถึงเอ่อที่วัดได้เลย วันนั้นที่เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่จะนำมาเล่าให้ เพื่อนๆทุกคนฟังก็คือพอจอดรถเนี่ย เราก็ยังนั่งอยู่ที่รถแล้วก็มองไป เปิดประตูรถแล้วนะคะ แล้วก็ยังยืนมองว่าเหมือนสำรวจก่อนว่ารอบๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ว่าจะไปมุมไหนดี แบบมองมองไป พอลงจากรถเนี่ยมันมีปรากฏการณ์อย่างนี้ก่อน ก็คือได้กลิ่น เอ่อบริเวณนั้นเนี่ยเขาจะมีโบสถ์กลางน้ำใช่ไหมคะ โบสถ์อยู่กลางน้ำแล้วก็ รอบๆก็จะเป็นสระน้ำสระใหญ่เลย ได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเน่า เหมือน เหมือนเวลาเราได้กลิ่นปลาเน่าหรือกุ้งเน่าอะไรแบบนี้เลยนะ กลิ่นฉุนมาก ตอนที่เราลงจากรถไป เอ่อ สามีเราเนี่ยเป็นคนปากไวเขาพูดว่า เอ๊ะเหม็นเน่าอะไรเนาะ เราก็ คิดเหมือนเขาอ่ะ เขาบอกอาจจะมีปลาที่อยู่ในบ่อหรือเปล่า มันตายอะไรอย่างเงี้ย คิดไปอย่างนั้น เพราะเราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรของตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณนั้น เราคิดว่าประมาณนั้น แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะได้กลิ่นอยู่ตลอด เอ่อ ตอนที่ผู้เล่าลงไปเนี่ย ก็มองไปเห็นผู้คนที่เขามาเที่ยว แล้วก็มาไหว้ตามจุดต่างๆที่เขาไหว้กัน เราก็มอง แล้วสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งแปลกที่เจอในวันนั้นก็คือ กลุ่มคนเนี่ยเขาก็จะเดินกันเป็นกลุ่มๆ ก็น่าจะเป็นพวกที่มีความเชื่อถือทางด้านเกี่ยว วัดนี้ก็จะเกี่ยวไปกับทางพญานาคนะคะ เขาก็อาจจะมีความเชื่อถือนะนับถือในในท่านองค์พญานาคต่างๆ ณ สถานที่นั้น เอ่อ เราก็มองเขาก็จะไปไหว้ตรงนู้นตรงนี้ที่เป็นจุดๆอยู่ที่ที่จะมีการไหว้ เราก็มองไปตามผู้คนเหล่านั้น แต่มันมีสิ่งที่แปลก แล้ว ตัว ผู้เล่าเองคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกของผู้เล่าคือ กลุ่มคนเหล่านั้นที่เดินอยู่ เป็นภาพคนปนเปเดินกันไปเดินกันมาเงี้ย แต่มันจะมีคนบางคนน่ะ เออมันเป็นภาพไหวๆอ่ะ คนบางคนคือคนเรามันก็เป็นคนปกติเดินเดินนี่ใช่ไหมคะแต่บางคนเนี่ยมันจะเป็นคนที่เป็นเหมือนภาพไหวคุณเคยเห็นเหมือน มันไหวมันเหมือนเงาแล้วก็มันเป็นลักษณะเออเหมือนคุณมองภาพที่มันมันเป็นมันไหวแบบเหมือนเรามองถนนเวลาตากแดดน่ะแล้วมันจะเป็นไอไหวๆใช่ไหมคะมันจะไหวแบบนั้นค่ะ มันเหมือน คนเหล่านั้นเป็นภาพพิ้วๆไหวๆแบบนั้นแต่มันค้าเคล้าอยู่กับคนปกตินะคะ จะโทษเรามานั่งยืนที่เราเห็นอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมแปลกอะทำไมเราตาเราเป็นยังไงถึงเห็นแบบนี้ถ้าบอกว่ามันเกิดจากสายตาเราแล้วมองภาพที่เห็นข้างหน้า ถ้าเราเกิดอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ภาพเหล่านั้นมันต้องไหวทั้งหมดถูกไหมคะ ทำไมเราเห็นไหวเป็นบางคน ใส่เสื้อสีแดงสีส้ม เดินปนกับผู้คนแต่บางคนเป็นภาพแบบไหวๆ ปนแล้วก็เดินไปเดินมาปนไม่ใช่คนเดียวนะคะหลายคน ปนกับคนที่เป็นคนปกติที่เราเห็นเนี่ยแล้วกลิ่นเหม็นที่เราว่ามันเหม็น มันก็ยังได้กลิ่นอยู่แล้วเรานึกว่าอ๋อมันคงมีอะไรตายหรือว่าริมริมที่ว่าจากริมขอบบ่ออาจจะเป็นสัตว์น้ำอะไรที่มันตายก็ส่งกลิ่นเงี้ยเราก็พยายามเดินเดินไปจนวนรอบบ่อเลย ตรงตรงกลางจะเป็นโบสถ์อยู่กลางน้ำโบสถ์ที่สร้างด้วยไม้หรือน่าจะประมาณนี้ค่ะ เราก็เดินเลาะเลาะรอบๆเลยดู เอ่อ เขาเรียกอะไรสถานที่แล้วก็ที่เขาก่อสร้างอะไรดูสวยงามค่ะ เราดูไปแล้วก็เลยรู้ว่าใช่ตรงเนี้ยมีเขามีความเชื่อเรื่องพญานาค แล้วเขาได้สร้างประติมากรรมสวยงามค่ะถ้าใครไม่เคยไปก็ลองไปดูนะคะ แต่ที่วันนี้นำมาเล่ามันคือปรากฏการณ์แปลกที่เห็น แล้วกลิ่นเนี้ยไอ้กลิ่นเนี้ย มันได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะว่ามันเหม็นเหม็นเน่า เราเดินเวียนทั่วรอบบ่อจนไปถึง น่าจะเป็นอาคารที่เขาเขียนว่า มันก็สองสามปีแล้วนะน่าจะเป็นอาคารที่เขาเขียนว่าเหมือนเป็นการ ปฏิบัติธรรมหรือกรรมฐานอะไรสักอย่างแล้วข้างๆอ่ะก็จะเป็นร่มต้นไม้แล้วก็เป็นเหมือนทางเดินที่เขาไว้เดินจงกรมอย่างนั้นนะ ด้วยตัวสังวาลเองเนี่ย เป็นคนที่ว่าไปณสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือที่ใดก็แล้วแต่ที่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นความเชื่ออยู่ ตัวเองชอบทำสมาธิ แล้วก็ส่ง บุญถวายหรือส่งบุญให้กับสรรพจิตต่างๆที่เราได้ไปณสถานที่ของเขาแต่ครั้งนี้มันแปลกคือได้กลิ่นเหม็นเน่านะ มันตามอยู่ตลอดเวลาจนสามีที่เดินตามกันมาเนี่ย เขาก็เอ่ยปากว่าเอ๊ะเดินจนรอบแล้วไอ้กลิ่นเหม็นเน่านี่ก็ยังได้กลิ่น เราก็คิดตามเขานั่นแหละแต่ไม่ได้พูดออกมาก็เลยนึกว่าน่าจะผิดปกติแล้วแต่ไม่พูดอะไรมากเพราะเราอยู่ใน ในพื้นที่อาจจะมีอะไรผิดปกติก็ได้ ก็จะไม่พูด แล้วก็แต่ตัวสามีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างเราอย่างนี้ เขาก็พูดของเขาไปตามปกติ เราก็รับฟังแล้วก็คิดตามเขานะ แบบเดียวกับเขาเลยที่ว่า เอ๊ะ มันแปลกนะ เดินมันตั้งกว้าง คือพื้นที่เขาก็กว้างแล้วเดินมันตั้งไกลแล้วกลิ่นก็ยัง มันยังฉุนเฉียวอยู่ แล้วก็อย่างแรง คือเหมือน เอ่อ คุณลองนึกว่ากลิ่นยังไงนะ เหมือนคุณปอกกุ้งทิ้งแล้วค้างคืนน่ะ มันเหม็นเน่าแบบนั้นเลยนะ เหม็นแรงนะ แล้วก็เราก็เดิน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 ไปจนถึงที่ว่า เอ่อ ที่เขาเป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรมหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มีลานที่เหมือนเป็นเหมือนเขาไว้เดินจงกรมอ่ะ เราก็เลยขึ้นไปตรงนั้น แล้วก็กำหนดจิต เดินจงกรมณที่ลานนั้น สักพัก แล้วก็บอกบุญจากการภาวนา ที่เราได้กระทำในครั้งนี้ ขอให้ส่งถึงถ้าหากแม้นสิ่งที่เราเห็น และสิ่งที่เราได้กลิ่นรู้สึกว่าเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง ที่บุญที่เราสร้างเนี้ย ในขณะเนี้ย สามารถส่งไปให้เขาหรือช่วยเขาได้ เราขอแผ่ไปแบบไพศาล ก็คือใครหรือว่าท่านใดสามารถรับได้ เราให้โดยไม่มีจำกัด โดยไม่มีข้อยกเว้น แล้วเราก็สาธุ เราก็ไปเดินตรงที่บริเวณใต้ต้นไม้ที่เขาทำเป็นลานเดินจงกรมนะ ก็กลิ่นนั้นนะนะ หลังจากนั้นนะเราก็ เออเดิน แล้วก็เดินดูสักพักก็เดินจะกลับขึ้นรถ กลิ่นนั้นยังตามไป ตามไปจนถึงรถเลย เราเริ่มมีความรู้สึกว่า ในความรู้สึกนะ ว่า เอ๊ะ ทำไมกลิ่นมันไม่หายไปสักที หรือว่าถ้าเป็นแบบที่เราคิดอยู่ในใจ มีการเหมือนว่าตาม หรือว่าขอบุญอะไรกันอย่างเงี้ย แต่ว่าจะมาตามขึ้นรถไม่ได้ ในความรู้สึกเรา แค่เรารับรู้แต่อย่ามาติดตามเหมือนว่าตามเรื่อยเปื่อยเลย ไม่ได้นะ เราเดินขึ้นรถ แล้วก็เห็นสามีเนี่ยขึ้นไปนั่งรอแล้ว แต่เราอ่ะกำลังจะเดินขึ้น แล้วเราก็ใช้เคล็ดตรงนี้ว่า เอ่ยชื่อตัวเอง และเอ่ยชื่อสามีว่า ขึ้นรถกลับเถอะ นอกนั้นห้ามขึ้น เราพูดอย่างนี้ พอสามีหันหน้ามามอง พูดอะไรแปลกๆ พอบอกขับรถออกไปเถอะ เขาก็ขับรถออก พอออกไปสักพักหนึ่ง จนเลยจากสถานที่นั้นจนจะไปถึงร้านอาหารไม่ทราบว่าน่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรทุกอย่างที่เราจะพักกิน ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า น่าจะเป็นเคล็ดลับอะที่พูดแบบนั้นน่ะ เพื่อไม่ให้บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าถ้าถ้ามีอยู่ติดตามเรามา แล้วก็เล่าเขาไม่เห็นแต่เราเห็นก็เลยเล่าเรื่องราวที่ว่าเห็นภาพนั้นน่ะ ว่าเห็นมีคนที่เหมือนไม่ใช่คน เป็นเงาไหวๆอ่ะ เดินก็ปนเปปนกับคน แต่ไอสถานการณ์ที่ว่าเห็นภาพไหวๆที่เป็นลักษณะคนปกติอย่างเงี้ยเนี่ย แต่เขาจะไหวๆ เรานึกถึงอาจจะเป็นคลื่นพลังงานอะไรอ่ะ คลื่นยังมีเสถียรและไม่เสถียร ไอตอนที่เราเห็นไหวๆเนี่ย เอ่อ พลังงานอาจจะเบาบางก็ได้ เราคิดในแง่ของไปทางพลังงานแบบวิทยาศาสตร์เลยนะ เราว่าเรื่องของจิตของ เอ่อ เขาเรียกอะไร ทั้งที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนเนี่ย อันที่มีตัวตนเป็นธาตุหนักเนี่ย น่าจะเห็นเสถียร ก็อย่างคือตัวพวกเราอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็น เอ่อ จิตของเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ปนเปอยู่ในมิติที่มันซับซ้อนกันเนี่ย อันนี้คือการวิเคราะห์มันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ ก็ฟังเอาเป็นแบบว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันนะ คือได้ฟัง คือมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้จะว่ายังไงดี เพราะว่าเหตุผลของเราเราก็ไม่ใช่ผู้รู้เนาะ เราก็ไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจได้ยังไง ก็อธิบายไปตามที่ความรู้สึกมันขึ้นมาก็แล้วกันว่า น่าจะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่มันอยู่ปนเปกัน แล้วที่เผอิญเรามันตาดีไปเห็นเข้าอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น เป็นไหวๆให้เรารู้ว่า ด้วยตัวของเรานะรู้เองว่า น่าจะไม่ใช่คนปกติ คือไม่ใช่คนแบบเราเราแบบเนี้ย เขาก็อยู่ปนเปกับเราอะ เนี่ยภาพตรงเนี้ยเราเคยเห็นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะที่ ที่เขาไปเที่ยวกันที่ว่า เอ่อ อุทยานหลวงปู่ทวด อันนั้นอยู่ที่ช่วงจังหวัดอ่างทองที่เห็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ เอ่อ มันก็เป็นเรื่องของพลังงานอย่างหนึ่งที่บางทีบังเอิญเราไปเห็นเข้าอ่ะ เราเลยนึกว่าคนหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบเรานะ แต่ว่าเขาไม่ได้สื่อสารบอกเล่า เหมือนอย่างเราอ่ะเป็นคนเป็นนักเล่าก็เอาเลยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟัง แต่บางคนเราคิดว่าเขาอ่ะก็ต้องต้องหลายคนอีกหลายคนที่จะต้องมีประสบการณ์หรือเป็นคนพวกมนุษย์ตาดีที่ไปเห็นพลังงานต่างต่างเขาเรียกต่างรูปแบบกันอะที่มันอยู่คนละมันไม่รู้จะเล่ายังไงนี้มันต่างมิติกับเราอย่างเงี้ย แล้วดันไปเห็นเงี้ย ตามที่ต่างๆย่อมมี แล้วมันก็เป็นที่ยังไงดีอ่ะ เราคิดว่ามันมีอยู่ทั่วไปอ่ะ เพียงแต่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้น แบบนี้ค่ะ เรื่องราวเหล่านี้มันก็เป็นประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่ง ที่ไปเจอมาด้วยตัวเอง แล้วก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆทุกคน ที่รับชมรับฟังช่องสังวาลย์ชอบชอบเล่าได้รู้ว่า ยังมีอีก สถานที่หลายๆสถานที่หรือแทบจะทั่วไปที่มันมีแบบนี้ปนเปกัน บางคนอาจจะรู้และบางคนอาจจะไม่รู้ ซึ่งในตัวสังวาลย์เองเชื่อว่า ยังมีอีกมากมายหลายคนนะคะ ที่สามารถรู้และเห็น ได้เหมือนอย่างที่เผอิญสังวาลย์ไปเจอประสบการณ์นี้มา แบบนี้ค่ะ แล้วยังไงอย่าลืมนะคะ เพื่อนใหม่ช่วยกดติดตามให้สังวาลย์ด้วยแล้วก็ เอ่อกด กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าที่สังวาลย์จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังของสังวาลย์ได้รับฟังต่อไป แล้วแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังบ้างนะคะว่า ยังมีเรื่องอีกมากมาย ที่ไม่น่าเชื่อว่า มันมีจริง อยู่ในโลกนี้ และเราคิดว่าอีกหลายคนก็เจอและมีประสบการณ์เช่นเดียวกับเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่สละเวลามารับฟัง ขอบคุณค่ะ